โอ้โห พลอยเฌอมาลย์ โชว์บราตัวเก๋แซ่บเกินต้าน ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนชีวิตในช่วงนี้จะแฮปปี้มากค่ะสำหรับพลอยเฌอมาลย์ โดยเฉพาะเรื่องความรักกับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง อย่างโต้งทูพี ที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่เป็นประจำค่ะ ล่าสุดสาวพลอยได้เช็คอินลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา แถมยังมาพร้อมกับชุดแฟชั่นสุดเก๋ เสื้อครอป bling bling สวยงาม เหมือนจะสลัดลุคเป็นสายแบ๊ว เมื่อมองด้านหน้า แต่เมื่อมองด้านข้างเท่านั้นแหละร้อนฉ่าไปหมดเลยจริงๆค่ะ เพราะชุดสวมทับปิดด้านหลังเท่านั้น โชว์บราตัวเก๋อย่างแซ่บ โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สายแบ๊วใครๆก็รู้ พร้อมกับให้เครดิตช่างภาพส่วนตัวว่า Photo by fan